โดยสารที่ต้องการเดินทางไปยังสถานีปลายทางเคหะ กรุณายืนรอที่ชานชาลาสักครู่ เจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูเพื่อตรวจสอบและเตรียมขบวนรถให้บริการ เมื่อประตูรถไฟฟ้าเปิดออกอีกครั้งแล้ว สามารถใช้บริการได้ตามปกติ และผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปยังสถานีปลายทางเคหะ กรุณายืนรอที่ชานชาลาสักครู่ เจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูเพื่อตรวจสอบและเตรียมขบวนรถให้บริการ เมื่อประตูรถไฟฟ้าเปิดอีกครั้งแล้ว สามารถใช้บริการได้ตามปกติ ขอบคุณค่ะ
คันนี้มาจากเคหะนะครับ ส่วนคันนี้มาจาก แบริ่ง นะครับ ก็ยังไม่เชื่อมต่อ โดย สมบูรณ์นะครับ ก็มาสลับรางจุดเมื่อกี้นะครับ
สามารถโปรดทราบ บี ที เอส ทดลองให้บริการเดินรางรถขนส่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากสถานีสำโรงถึงสถานีเคหะ ผู้โดยสารสามารถเดินทางฟรีระหว่างสถานีแบริ่งถึงสถานีเคหะ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่า
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปยังสถานีปลายทางเคหะกรุณายืนรอรถที่ชานชาลาสักครู่ เจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูเพื่อตรวจสอบและเตรียมขบวนรถให้บริการ ขอความกรุณาผู้โดยสารอย่าเพิ่งเข้าขบวนรถนะครับ ขอบคุณครับ
ฝั่งขวาก็คือมาจากเคหะนะครับ แล้วก็ยังไม่เปิดบริการเต็มรูปแบบ นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปยังสถานีปลายทางเคหะกรุณายืนรอที่
ก็มา ไป ต้องมาเปลี่ยนที่นี่นะฮะ
อย่าเพิ่งเข้าขบวนรถนะครับ ขอความกรุณาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสักครู่นะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ